ว้าว ดูสิครับ ของเล่นชิ้นใหม่ของเรา คือเจ้ามังกรนั่นเองครับ ดูสิ ว้าว เฮ้ย แต่มันมีสองแบบนี่หว่า มันมีแบบน้ำแข็งแล้วก็แบบไฟนั่นเอง มาเรามาเปิดดูกันเลยครับ ดูด้านหลัง เฮ้ย เดี๋ยวเราจะหาให้สะสมให้ครบสองแบบเลย แต่วันนี้เราเปิดแบบนี้ไปก่อนดีกว่า แทนแทนแทนมาแล้วฮู้เทปีกมันออกมา ใส่ปีกมันเข้าไป ใส่ปีกมันเข้าไป นี่เป็นไงครับ สวยงามหรือเปล่าเปิดสวิตช์สีก็ใส่ถ่าน อ้าวใส่ถ่านมาแล้วด้วย โชคดีเหลือเกิน เราได้ถ่านฟรีนะครับ ว้ามีไฟที่ตาด้วย มีเสียงร้องด้วย โอ้โห อย่างนี้เราต้องไปหาซื้อแบบไฟมาแล้วอีกหนึ่งตัวจะได้มาวิ่งคู่กันนะครับ โอ้โห ดูสิครับ งานดีสวยมากนะครับ ตัวละเพียง 100 บาทเท่านั้น แล้วตัวถัดไปที่เราจะดูกันก็คือเจ้าอะไรครับ เพื่อนๆรู้จักกันไหม ก็คือเจ้า zebra คือเจ้าม้าลายนั่นเอง นี่ มันมีเจ้า Orange Zebra กับ Green Zebra เป็นม้าลายสีเขียวและสีส้มกำลังวิ่งแข่งกัน ลักษณะสูสีกันมากนะครับ สงสัยมันเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ มันเป็นคู่หูกันนะครับ ที่จะวิ่งไปไหนไปพร้อมๆกัน นี่เป็นไงครับเจ้า zebra มันร้องอย่างนี้มันร้องถูกหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอ้า เรามาดูของเล่นชิ้นถัดไปดีกว่า มาแล้วครับ ว้าว อันนี้เป็นเจ้าไดโนเสาร์ แบคิโอซอรัสนี่มีไฟที่ตาด้วย พร้อมไปคาบต้นไม้มาจากต้นไหนก็ไม่รู้ อ่ะหัวถัดไป นั่นก็คือเจ้าแมมมอสนั่นเองเป็น ช้างยุคดึกดำบรรพ์พันล้านปีมาก่อนนะครับ ที่สูญพันธุ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นสัตว์แบบน่ารักน่ารักนะครับ ก็คือเจ้า elephant นี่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 อันนี้เป็นพี่ elephant and baby elephant ต่อไป อันนี้เรียกว่า อีน่ากลัวอ๋อไม่ใช่ อีกัวนา นะฮะ นี่มีเพลงด้วยตึ๊ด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 เพลง Crazy Frog นะครับ นี่ ตัวต่อไปก็คือเจ้า กอริลลาหรือเจ้าคองนั่นเองคิงคอง แล้วก็ตัวสุดท้าย เจ้าม้าน้ำโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye แต่